น้องมื้ออื่นมื้ออื่นจะเอาบ่ได้ อืม ขาอวบๆเลยจ้ะพี่น้อง ป๊าดขาแม่พี่น้อง โอ้ยถึกหักเลย ป๊าดขาพี่น้อง ยังแข็งอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง ยัง ยังบ่ได้เฒ่านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้สาวลินดาพาพี่น้องมาเลาะเบิงสวนลำไยค่ะ พ้อเห็ดปวกหมู่นึงค่ะพี่น้องจะได้หลายปานใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าจะได้พ้อแกงบ่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ ค่ะจะได้ไปรับชมนำกันจ้า นี่ค่ะพี่น้อง
ครับอยู่ใต้ห่มลำไยครับ
ไอ้ต้นลำไยจ้ะ เห็ดปวกก็ จะเริ่มบานแล้วค่ะพี่น้อง ถึงหากลำไยค่ะพี่น้อง เห็ดปวกแดง ขาตุ่มๆอวบๆเลยจ้ะพี่น้อง ตีดอก กำลังขึ้นใหม่ๆกันนี่จ้ะ ขาแม่พี่น้อง ต้นไหล ไปป่นกระแสบเลยจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆก็มีค่ะพี่น้องหอยกินก่อนเนาะเนี่ย โอ้ยถึงหักเลย หอยกิน อันนี้ก็แม่นด้วยจ้ะ ป๊าดขาพี่น้อง ยังแข็งอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง ยัง ยังบ่ได้เฒ่านะจ๊ะ อันนี้ก็แม่นนะคะ กำลังขึ้นใหม่ๆ อันนี้ก็แม่นพี่น้อง อันนี้ก็แม่นค่ะ
ต้องหาเหลี่ยมครับ
หาหมองค่ะพี่น้อง
ถือหากลำไย
หากลำไยก็เลย แทงไม่ได้ จะเอาบ่ได้ อืม อืมพี่น้องมึง ก็ต้องขึ้นใหม่ๆกัน ปาดขาพี่น้อง อันนี้กับแม่ค่ะพี่น้อง อันนี้กับแม่นะจ๊ะ ถือหากลำไย ขาอวบๆเลยจ้ะพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ก็ได้เห็ดปวกพ่อแกงค่ะพี่น้องเห็ดปวกหมู่หนึ่งเนาะจ้ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้พออยู่พอกินจ้าส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาด้วยเด้อค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ